ขอนอบน้อมต่อคุณพระรัตนตรัย ขอโอกาสพระอาจารย์ไพศาล พระอาจารย์วัฒนชัย พระอาจารย์สุรินทร์ เพื่อนสหธรรมิก ก็เจริญในธรรมแม่ชีญาติโยมทุกคน ก่อนอื่นขอ นึกถึง พระพุทธเจ้า ผู้ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระพุทธเจ้าก็ได้สอน หมู่สัตว์หรือว่าที่เรียกว่าสัตว์ ก็คือผู้ที่ยังติดยึดยึดมั่นถือมั่น นะ ในสิ่งทั้งหลาย ซึ่งเป็นเหตุให้เป็นทุกข์ ก็ขอน้อมรำลึกถึงพระองค์ ถึงคำสอนต่างๆนะเท่าที่จะนึกได้ ซึ่ง ตามที่เราได้ยินได้ฟังเนาะ พระพุทธเจ้าเวลาท่านแสดงธรรม จะแดงจะแสดงธรรม บางครั้งก็มีผู้ฟังธรรมหลายๆคน บางครั้ง เท่าที่รู้ก็มี คนเดียว ตอนนี้ขอขอกล่าวถึงที่พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรม กับคนคนเดียวก็คือ พระพาหิยะ ก็มีพระพุทธเจ้าเป็นผู้บอกเป็นผู้แสดงเป็นผู้ชี้ แล้วก็พระพาหิยะเป็น ผู้ฟัง นะ แน่นอนพระพุทธเจ้าท่านแสดงธรรมด้วย จิตที่เป็นสมาธิ นะ มีสติมีสมาธิแล้วก็มีปัญญา แล้วก็ถ่ายทอด ตรงไปยังพระพาหิยะ พระพาหิยะก็น้อมใจ ฟังอย่างใจจดใจจ่อ ไม่วอกแวก ฟังอย่างเดียวว่าพระองค์จะจะพูดอะไรจะบอกอะไร ก็ทำนองเดียวกันเนาะ ใครก็ตาม ที่ตั้งใจฟังธรรม นะ ขณะที่ฟังธรรมไม่ว่าผู้แสดงธรรมเป็นใครก็ตามถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นผู้มาฟังธรรม ก็ต้องมีใจเนาะ ใจ ที่มีสติเนาะตั้งมั่นอยู่กับการฟัง ไม่วอกแวกในการที่จะไปรับรู้สิ่งอื่น นะก็ให้ตั้งมั่นกับการฟัง ผู้ฟังก็สามารถที่จะเข้าใจตามอย่างที่ผู้แสดง ได้ชี้บอก อันนี้ก็ตามสูตรพระพายะที่พระพุทธเจ้าได้แสดงกับพระพายะเนาะเอาสั้นๆที่เป็นพอเข้าใจได้ว่า พระพุทธเจ้าได้บอกกับพระพายะว่า พระพายะ เมื่อได้ยิน ให้สักว่าได้ยิน นะ เมื่อเห็น สักว่าเห็น นะเมื่อทราบ สักว่าทราบ เมื่อ รู้แจ้งก็สักว่ารู้แจ้ง ในการใดแลเนี่ย ถ้าเธอ เป็นผู้สักว่าเห็นสักว่ารู้ สักว่าได้ยินสักว่าทราบสักว่ารู้แจ้ง ตัวเธอก็จะไม่มีในโลกนี้โลกหน้าระหว่างโลกทั้งสอง นี่คือที่สุดแห่งทุกข์ พระพายะได้รับ การชี้บอกการแสดง ก็เห็นตามความเป็นจริง เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งว่าการได้ยินก็ดีนะ ได้ยินก็ดีเห็นก็ดี รู้อะไรก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ ไม่ใช่เราเป็นผู้ได้ยินไม่ใช่เราเป็นผู้เห็นไม่ใช่เราเป็นผู้ทราบไม่ใช่เราเป็นผู้รู้แจ้ง พระพายะเกิด สติปัญญาถึงที่สุด ก็เลย ละอุปาทานทั้งหมดทั้งสิ้นที่เคยยึดถือว่าเป็นเรานะ ตัณหาอุปาทานต่างๆก็ดับสิ้น ก็เลยบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เมื่อได้ฟังพระสูตรนี้แล้วเนี่ยทีนี้เราก็น้อมเข้ามาใส่ตัวว่าขณะนี้เดี๋ยวนี้ การได้ยินก็มีอยู่ การเห็นก็มีอยู่ ทีนี้หลวงพ่อจะพูดเฉพาะเรื่องของการเห็นเนาะ เพื่อให้มันเป็นประเด็นแคบๆขณะนี้เดี๋ยวนี้ เห็นได้อยู่ เห็นอะไรก็ได้นะ ซึ่งอยู่ต่อหน้าต่อตาใกล้ๆตรงนี้ นะ เห็นเห็นมีอยู่จริง นะ ไม่ว่าจะเห็นสิ่งที่อยู่นอกนอกกายนอกตัว ก็เห็นได้จริงแล้วก็น้อมเข้ามาใส่ตัวก็เห็นกายได้จริงนะ เห็นกายเห็นจิตเห็นความรู้สึกเห็นอะไรทุกอย่างก็เห็นได้จริง นะ แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าเห็นนี่แหละไม่ใช่เธอเป็นผู้เห็นมีแต่สักว่าเห็น ซึ่งความจริงสัจธรรมก็เป็นเช่นนี้ แต่ที่ผ่านมาด้วยอวิชชาด้วยความไม่รู้ด้วยความเข้าใจผิด เข้าใจว่าเราเป็นผู้เห็น นะ เราเป็นผู้เห็นทั้งทั้งที่สัจธรรมมีแต่สักว่าเห็น ไม่มีเราเป็นผู้เห็น ตรงนี้มันเป็นประเด็นสำคัญมากซึ่ง ซึ่งแต่จริงอะนะความเป็นจริงอะมันไม่ยากเพราะว่ามันเห็นมันเห็นอยู่แล้ว แต่ความเข้าใจผิดต่างหากที่เข้าใจผิดว่า เราเป็นผู้เห็น ไอ้ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ว่าจะทำชะไหนจะทำยังไงถึงให้เกิดปัญญา ว่า จริงๆไม่ใช่เราเห็นมันมีแต่เห็น ซึ่งตรงเนี้ยหลวงพ่อก็เคยได้ยกตัวอย่างมา เยอะพอสมควร ที่พูดถึงเรื่องของการเห็น แต่ก็ บางคนเนาะบางท่านเนี่ยจากการได้พูดคุยก็เข้าใจแล้ว เออใช่ มันไม่มีเราเป็นผู้เห็นมีแต่เห็น นะ งั้นดังนี้ ขณะนี้เดี๋ยวนี้พวกเราลองพิจารณาตามที่หลวงพ่อจะพูดต่อไปนี้ นะ อย่างเช่นตัวเราที่นั่งอยู่เนี่ย ก็เห็นตัวเราได้ ซึ่งหลวงพ่อจะใช้คำว่าตัวเราทั้งตัวเป็นสิ่งถูกเห็น นะ ตัวเราทั้งตัวเป็นสิ่งถูกเห็นโดยจะไล่มาตั้งแต่ ผมก็ได้เนาะจากเบื้องบน สู่เบื้องล่าง เส้นผมที่อยู่บนศีรษะก็เห็นได้ซึ่ง ไม่ต้องใช้ตาเลยแต่ก็สามารถเห็นได้ว่าเส้นผมมีอยู่ นะ ศีรษะหัวกลมๆ ก็เห็นได้ว่ามีอยู่นะ จมูก หน้าคิ้ว นะ หู คอลำตัวแขน แขนซ้ายแขนขวา ลำตัวหน้าอก ท้อง ท่อนขาหัวเข่าท่อนแข้งและก็ปลายเท้า สามารถเห็นได้นะ ซึ่งสิ่งที่เห็นเนี่ยสามารถที่หลวงพ่อระบุเนี่ยมันเป็นสิ่งถูกเห็น แต่ก็ไม่ปรากฏตัวผู้เห็นมีแต่เห็น เพราะนั้นสิ่งที่เราสามารถที่จะเข้าใจได้ฟังได้ที่ยอมรับได้ไม่ยากก็คือสิ่งถูกเห็น ก็อย่างที่หลวงพ่อบอกว่าเส้นผมบนหัวมันเป็นสิ่งถูกเห็น อันนี้พอจะยอมรับได้ว่าเออใช่มันเป็นสิ่งถูกเห็นจริงๆศีรษะลำคอลำตัวแขนขาอะไรต่างๆก็ยอมรับได้ว่ามันเป็นสิ่งถูกเห็น แต่พอมาพูดถึงเห็น มันยังยอมรับไม่ได้เพราะเป็นความรู้สึกที่เคยเข้าใจผิดมานานว่าเรานี่แหละ เรานี่แหละเป็นคนเห็นผมเห็นหัวเห็นขาเห็นแข้งเราเป็นเราเป็นเรา ถึงไม่บอกว่าเป็นเราแต่ลึกๆมันก็เป็นเรา นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เหลืออยู่ก็คือจะต้องทำความเข้าใจให้ได้ว่า เห็นเนี่ย มันมีแต่เห็นแต่ไม่ใช่เราเห็น วิธี จากประสบการณ์เรื่องเนี้ย หลวงพ่อก็มีครูบาอาจารย์ท่านก็ชี้ขึ้นมาท่านบอกว่า ในทุกอย่างเนี่ยที่ปรากฏขึ้นในโลกนี้เนาะล้วนแต่เป็นสิ่งถูกเห็นแต่ไม่มีผู้เห็น ด้วยโจทย์อันเนี้ยหลวงพ่อก็เลยมาท้าพิมาถึงว่ามาลอง พิสูจน์มาลอง ก็เรียกว่าทำความเข้าใจว่ามันจริงหรือไม่ว่าทุกอย่างเป็นสิ่งถูกเห็นแต่ไม่มีผู้เห็น ซึ่งก็เคยเล่ามาแล้วเนาะเคยเล่ามาในทั้งทำคลิป เคยเล่าเคยบอก แล้วก็แม้กระทั่งในตรงนี้ก็เคยพูดเคยบอกเคยเล่ามาแล้ว ว่าวิธีที่ทำทำอย่างไรนะ หลวงพ่อเอาแบบนี้อันนี้เป็นการเล่าใหม่เนาะโดยไม่เอาเรื่องเดิมมาเล่าแต่ว่ามันก็สิ่งเดียวกัน อย่างที่หลวงพ่อชี้เมื่อกี้บอกว่าร่างกายของเราทั้งตัวเนาะ มันเป็นสิ่งถูกเห็น แต่ไม่มีผู้เห็น ทีนี้ถ้าโยมโยมรู้สึกว่า ก็ยังมีเราเป็นผู้เห็นอยู่ นะถ้ายังรู้สึกลึกๆว่ายังมีเราเป็นผู้เห็นอยู่ หลวงพ่อก็อยากจะบอกว่า ตัวไหนล่ะอันไหนล่ะที่เรียกว่าเป็นเราอ่ะ ก็ให้ไปเห็นเราตัวนั้น นะ เออลองดู ถ้าบอกว่ายังมีเราเป็นผู้เห็น ไอ้คำว่าเราเป็นผู้เห็นเนี่ยตัวไหนล่ะเป็นเราอ่ะแล้วก็ให้เห็นตัวนั้นแหละ ก็จะรู้เลยว่าตัวนั้นก็เป็นสิ่งถูกเห็น นะ เมื่อตัวนั้นเป็นสิ่งถูกเห็นแล้วความเป็นเราก็จะหายไป โยมดูดีๆ หรือว่าบางครั้งอ่ะลองดูแบบนี้ก็ได้ สมมติว่าในใจเนาะ ในใจมันพูด มันพูดอยู่มันพูดว่า ก็ยังมีเราเป็นผู้เห็นยังมีเราเป็นผู้เห็น ยังมีเราเป็นผู้เห็นก็ให้เห็นไอ้ตัวพูดตัวภาคนั่นแหละก็จะพบว่าตัวพูดตัวภาคก็เป็นสิ่งถูกเห็น ถ้าจับทางตรงนี้ได้แล้วเนี่ยมันก็จะไม่ยากแล้วเพราะ มันมีตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นตัว แสดงความคิดความเห็นว่ามันเป็นผู้เห็นเป็นผู้เห็น ถ้าความคิดความเห็นเป็นสิ่งถูกเห็นเมื่อไหร่ นั่นแหละ มันก็จะมีแต่สภาวะเห็น ที่ไปเห็นความคิด แต่ก็ไม่มีผู้เห็นความคิด ตรงนี้ถ้าจับทางได้แล้วมันก็แน่นอนก็จะเข้าใจเรื่องสักแต่เห็นก็คือไม่มีเราเป็นผู้เห็น แต่การเห็นยังมีอยู่ การพ้นทุกข์เนี่ยก็คือจริงๆการพ้นทุกข์มันก็จะพ้นทุกข์ได้ตรงนี้แหละคือเข้าใจถูกทั้งหมด ก็เรียกว่ารอบรู้เนาะ สิ่งถูกเห็นทั้งหมดล้วนแต่เป็นสังขารทั้งหมดทั้งสิ้น นะตามที่ยกตัวอย่างตั้งแต่ส้นผมลงปลายเท้าอันนี้ก็คือ เป็นสังขารเรียกว่ากายสังขารเป็นกายเนาะสังขารกาย แต่ถ้ามันเป็นทางจิตทางใจความคิด ความคิดก็เป็นสังขารซึ่งเป็นสิ่งถูกเห็นได้ ความรู้สึก ซึ่งเป็นนามธรรม ความรู้สึกไม่ว่าจะรู้สึก สบายไม่สบายความรู้สึกเป็นทุกข์ พวกนี้ก็เป็นสังขารเป็นสิ่งถูกเห็นได้นะ ความหงุดหงิด ความรำคาญใจความไม่สบายทั้งหมดในใจ มันก็เป็นสิ่งถูกเห็นได้ ซึ่งมันก็เป็นสังขาร ความว่าง ความนิ่ง ว่าง นิ่ง เฉย อันนี้ก็เป็นสิ่งถูกเห็น มันก็เป็นสังขาร ซึ่งสังขึ้นชื่อว่าสังขารมันมี เรียกว่ามีแล้วหมดไป มีแล้วหายไป สังขารเป็นทุกข์ สังขารเป็นอนัตตา เพราะนั้นสิ่งถูกเห็นทั้งหมดทั้งสิ้นล้วนแต่เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เมื่อเข้าใจในสิ่งถูกเห็นทั้งหมดแล้ว ว่ามัน เป็นสังขารและก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ตรงนี้จะเกิดการหลุดพ้นออกมาจากความเข้าใจผิด หลุดพ้นออกมาจากความที่เคยหลงผิดมานานแสนนานนะ แล้วก็เมื่อจับทางตรงนี้ได้ก็เจริญให้มาก ก็คือเห็น ถ้าพูดโดยรวมก็คือเห็นตัวเองนี่แหละ เพราะตัวเองมันมีทั้งกายเนาะ มีทั้งรูป มีทั้งนาม รูปก็เป็นสิ่งถูกเห็น นามทั้งหมดทั้งสิ้นก็เป็นสิ่งถูกเห็น แต่เห็นเนี่ย มัน มันอีกสิ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นธรรมชาติอันหนึ่งก็ไม่ใช่เรา ตามสูตรพระพายะ เมื่อไม่ใช่เราก็แปลว่าสิ่งถูกเห็นทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งเป็นรูปนามก็ไม่ใช่เรา ภาวะของการเห็นก็ไม่ใช่เรา เมื่อถึงขั้นตรงนี้แล้วเนี่ย เรียกว่า ก็เรียกว่ารู้รอบ รอบรู้ รู้รอบ รู้ทั้งหมดว่าอะไรก็ไม่ใช่เรา เมื่อไม่ใช่เราตรงนี้แหละ มันจะเป็นวิมุตติหลุดพ้นก็คือไม่เป็นอะไรละ ใช่ไหม จะเป็นกายก็ไม่ใช่ จะเป็นนามก็ไม่ใช่ จะเป็นรู้ก็ไม่ใช่ มีแต่ไม่ใช่เราทั้งหมด อันเนี้ยมันเป็นภาวะที่สุดแห่งทุกข์ตามสูตรพระพายะ เพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย การเห็นเนี่ย ถ้าเมื่อก่อนนะ จากประสบการณ์ของตัวเองเนี่ย ก็เคยได้ยินมาแล้ว แต่เวลาภาคปฏิบัติเนี่ย เช่นเวลาเห็นอะไรเนาะ เป็นความรู้สึกลึกๆว่าเราเห็นอยู่ แล้วก็พยายามจะบังคับ ให้เราตัวเนี้ย สักแต่ว่าเห็นคือไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่ง ก็คือบังคับตัวเองนั่นเอง วิธีนี้เคยฝึกมาแล้ว แต่ก็ทำไม่ได้สักทีหนึ่ง เพราะว่า คือมันทำไม่ได้ตามที่เราหวังเอาไว้อะนะ แต่เมื่อมันเข้าใจขึ้นมาเนี่ย ที่แท้คือไม่ต้องบังคับอะไรเลย รวมถึงไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะการเห็นมันเห็นอยู่แล้ว สิ่งถูกเห็นก็มีพร้อมตลอดเวลาที่จะให้เห็น โดยเฉพาะเห็นตัวเอง มันมีพร้อมอยู่ตลอดเวลา อยู่ตรงนี้ก็เห็นตัวเองได้ เดินขณะที่เดินก็เห็นตัวเองได้ ขณะที่นอน ก็เห็นตัวเองได้ ขณะที่ยืน ก็เห็นตัวเองได้ ขณะที่นั่ง ก็เห็นตัวเองได้ ซึ่งเห็นได้ในปัจจุบันขณะนี้เดี๋ยวนี้ เมื่อเห็นแจ้ง เห็นแจ้ง แจ้งอยู่อย่างนี้ นี่แหละ ความที่เคยเข้าใจผิด เคยหลงผิด ว่ามันเป็นเรา มันจะไม่หลงผิดไปเป็นเช่นนั้นอีกแล้ว ถ้ามันจะหลงผิดก็เป็นแค่เพียงบางครั้ง ตรงที่หลงลืมไปหลงลืมความจริงหลงลืมสัจธรรม แต่พอระลึกได้มันก็จะแจ้งขึ้นมาอีกว่าโอ้ ก็สักแต่เห็นไป นะเพราะนั้นที่เหลือก็คือตรงนี้ เพียงแต่ว่าเพิ่มความชำนาญ ชำนาญก็อุปมาดังที่ว่าเริ่มขับฮัดอ่า ขับรถเป็นแล้วเริ่มเป็นเนาะ เข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังเริ่มเป็นแล้ว ที่เหลือก็คือ ขับเยอะๆขับบ่อยๆขับทั้งวัน นะถ้ามีความเพียรในการ ขับรถแบบเนี้ย เนาะ ขับกันทั้งวันนี่แหละมันจะเป็นทำให้ชำนาญในการขับรถเป็น เพราะนั้นถ้าเห็นตัวเองเป็นแล้วจับทางได้แล้วว่าตัวเองมีอยู่ เห็นจริงๆก็เพียรเนาะเพียรตลอดเวลายกเว้นที่หลับเพียรไม่ได้ เพราะนั้นความเพียรเนี่ยเป็นการเขาเรียกว่าเป็นสัมมาวายาโมเป็นความเพียรที่ชอบ เป็นการละสิ่งที่เป็นอกุศลคือสิ่งที่เคยเข้าใจผิด ว่ามันเป็นเรานะมันเป็นเราเห็น ก็เพียรที่จะให้เข้าใจถูกเรียกว่าเป็นกุศล ให้ให้เข้าใจถูกเป็นสัมมาทิฏฐิ ว่าไม่มีอะไรเป็นเราเลยอันนี้เป็นการทำความเพียรชอบ อันนี้ก็คืออยู่ในอริยมรรคเหมือนกันนะ แล้วก็ไอการที่เข้าใจถูกเห็นถูกว่า อะไรก็ไม่เป็นเราไม่ใช่เราอันนี้ก็เป็นปัญญาเป็นสัมมาทิฏฐิ ก็เดินมรรคทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็การที่จะมีความตั้งใจนะ มีความตั้งใจที่จะเพียรเช่นนี้เช่นนี้ อันนี้ก็เป็น อะไรก็ไม่รู้ก็ลองเทียบเคียงเอาดูแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยอริยมรรคมีองค์แปดมันก็อยู่ในตรงนี้ ไม่ต้องไล่เรียงมาทีละข้อทีละข้อ เพราะนั้นหนทางของการ ไปเขาเรียกว่าหนทางอันประเสริฐเนาะเพื่อที่จะเข้าถึงนิพพานหรือว่าที่สุดแห่งทุกข์ ก็ต้องเดินด้วยมรรคเช่นนี้ แต่เมื่อเข้าใจอย่างที่ได้อธิบายบาที่อธิบายมาเนาะ ในเมื่อสิ่งถูกเห็นทั้งหมดทั้งสิ้นรวมถึงเห็นไม่ใช่เราไม่เป็นเรา เพราะนั้นการเดินมรรคก็ไม่มีเราเป็นผู้เดินจึงมีแต่ ทางของการเดินมีแต่ทางที่จะเดินแต่ไม่มีผู้เดิน เพราะว่าถ้าเข้าใจอะไรแล้วว่าไม่เป็นเราเนี่ยต่อจากนี้ไปเนี่ย ไม่มีเราเป็นทำไม่มีเราเป็นผู้ทำอะไรทั้งนั้น สมมติเมื่อก่อนเนาะเวลาปฏิบัติ บอกว่าเวลามาเจริญสติ นะเข้าคอร์สอย่างเงี้ยลองไปเทียบเคียงดูสิก็จะเกิดความหลงผิดว่ามีเราเป็นผู้เข้าคอร์ส มีเราเป็นผู้ปฏิบัติมีเราเป็นผู้เดินอันนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งหมด ถึงโยมจะมีความเพียรเท่าไหร่นะแต่ความเพียรแบบผิดๆเพราะเข้าใจผิด ว่ายังมีเราเป็นผู้ทำความเพียร ต่อให้อดหลับอดนอนขนาดไหน ถ้ามีความเห็นผิดว่าเป็นเรามันก็ยังไม่เข้ามรรค ยังไม่ได้เดินตามมรรค เพราะนั้นถ้าการเดินตามมรรคจริงๆคือให้เข้าใจถูกตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ว่าไม่มีสิ่งใดเป็นเราเลย นะ ให้เข้าใจถูกในปัจจุบันอุปมาเหมือนกับว่าเราติดกระดุม เนาะ กระดุมเม็ดแรกถ้าติดผิดมันก็จะผิดตลอด แต่ถ้าเม็ดแรกติดถูกมันก็จะถูกตลอด เพราะนั้น ความเห็นชอบการเห็นชอบเนี่ยถ้าเห็นชอบในตอนนี้เท่ากับว่า ติดกระดุมถูกแล้ว แล้วมันก็จะถูกทั้งหมด ที่เหลือทุกสิ่งทุกอย่างที่มีกิริยาการกระทำการพูดการคิดทั้งหมดทั้งสิ้น ล้วนแต่ไม่ใช่เรา นะ เช่นแม้กระทั่งการที่เรียกว่าทำบุญเนาะเวลาทำบุญน่ะโยมลองดูพฤติกรรมเวลาทำบุญน่ะก็เอากายเนาะเอากายมาทำ กายมีการเคลื่อนไหวหยิบสิ่งของขึ้นมาแล้วก็เคลื่อนไหวก็คือเรียกว่า ถวายอะไรต่างๆเนี่ยลองดูสิพวกนี้ล้วนแต่เป็นสิ่งถูกเห็นทั้งหมด ซึ่งมันก็เป็นสังขารอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่เรา แต่ถ้าเข้าใจผิดคิดว่าเราเป็นผู้ถวายเป็นผู้ทำอย่างนั้นเป็นผู้ทำอย่างนี้ แท้จริงการกระทำเช่นนั้นไม่มีผู้กระทำ นะ แล้วก็ระหว่างทำบุญที่เราเคยทำบุญ มีการพูดคุยมีการสนทนามีการสอบถาม อันนี้ก็เป็นวจีสังขาร เนาะก็ไม่ใช่เราเหมือนกันเพราะมันเป็นสังขาร แล้วก็ขณะที่ทำบุญก็มีความคิด มีความรู้สึกต่างๆเกิดขึ้นในใจความคิดก็เป็นสังขารความคิดก็ไม่ใช่เรา แล้วก็ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในขณะที่ทำบุญเช่นรู้สึกอิ่มเอิบใจความสุขมีปิติอะไรก็แล้วแต่เบิกบาน อันนี้ก็เป็นสังขารไม่ใช่เรา รวมแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นไม่มีสิ่งใดเป็นเราเลย นะอันนี้เป็นธรรมะที่ พระพุทธเจ้าได้แสดงนะ ก็เลยได้มาพูดต่อ นะพูดต่อตามสติปัญญาที่มี เป็นการถ่ายทอด เพื่อจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่ง แต่จริงๆก็ไม่มีผู้ถ่ายทอดเนาะแล้วคนหนึ่งก็ไม่มี มันมีแต่รูปกับนามก็เป็นอย่างเงี้ย ก็พูดกันไปนะ ถ้าเมื่อพูดแล้วก็เกิดสติปัญญา นะเมื่อเกิดสติปัญญาแจ่มแจ้งก็รู้เลยว่า เมื่อทุกอย่างไม่เป็นเราแล้วใครจะทุกข์เนาะ เพราะไม่มีผู้ทุกข์ใครจะแก่ใครจะเกิดก็ไม่มีผู้แก่ไม่มีผู้เกิด ใครจะตายก็ไม่มีผู้ตายนะ มันมีแต่ไม่มีผู้ไม่มีผู้ใด ดูสิ มันจะเข้าถึง ความจบจริงๆก็เรียกว่า จบก็รู้แล้วว่าจริงๆอ่ะ เดินมรรคหรือว่าเรียนธรรมะ สูงสุดก็คือเพื่อเนี้ย เพื่อให้เกิดปัญญาอย่างแจ่มแจ้ง ถึงขั้นที่เรียกว่าไม่มีเราเกิดไม่มีเราแก่ไม่มีเราเจ็บไม่มีเราตายแล้วก็ไม่มีเราต้องเป็นอะไร ไม่ยากไม่เกินวิสัยนะ ขอให้เปิดใจฟังธรรมะไม่ว่า อย่างเรามาอยู่ที่นี่เนาะไม่ว่าจะเปิดเทป ก็ให้ตั้งใจฟังเพราะ ขณะนั้น มีการแสดงมีการชี้บอกอย่างเราฟังหลวงพ่อคำเขียนชัดเจนไหม ท่านชี้บอกทุกคำเลย ว่าตัวเราก็มีกายในตัวเราก็มีอะไรมากมายแล้วก็มันก็แสดง แสดงให้ดูแสดงให้เห็น เห็นไหมมันเป็นสิ่งถูกรู้ทั้งหมดเลยที่แสดงนั้นนะ แต่ก็รู้ได้เห็นได้ว่าสิ่งนั้นมีอยู่ นะ รู้ได้เห็นได้ว่าสิ่งนั้นมีอยู่ แล้วก็ผู้ฟังก็เข้าใจตามได้ นะแต่เข้าใจตามได้แต่มันมีติดอยู่นิดหนึ่งคือ บางทีไม่นิดเลยแหละเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่มันปรากฏเกิดขึ้นมันยังเป็นเรา แล้วก็ไอ้ที่เห็นก็ยังเป็นเราไอ้นี้อวิชชาทั้งหมดเลย เพราะนั้นดับอวิชชาก็คือ ด้วยการรู้แจ้งรู้จริงตามความเป็นจริงตามที่ผู้แสดงได้ชี้บอก เมื่อเข้าใจอย่างนี้แน่นอนอวิชชาที่เคยมีก็ดับไปเป็นวิชชาขึ้นมา ซึ่ง อันเนี้ยได้กล่าวถึงในปฏิจจสมุปบาทนะ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารเพราะสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดว่าไปเลยเห็นไหมอวิชชาก็คือความรู้ไม่จริงเป็นความเข้าใจผิด แต่เมื่อรู้จริงเห็นจริงเข้าใจจริงอย่างถูกต้องตามความเป็นจริง อันนี้เรียกว่าเป็นวิชา เมื่อเป็นวิชา พวกอื่นๆก็จะดับหมดทั้งสาย นะ พูดไปเดี๋ยวมันก็ลามไปเรื่องอื่นเอาง่ายๆเลยขณะนี้เดี๋ยวนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่มีสิ่งใดเป็นเราเลย ทั้งสิ่งถูกรู้และ ทั้งสิ่งที่ถูกเห็นและเห็นไม่ใช่เรา อันนี้แหละตรงกับสูตรที่พระพุทธเจ้าได้แสดง กับพายะพระพยะฟังเข้าใจ แจ่มแจ้งจน ไม่ยึดมั่นถือมั่นก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นะ ก็ให้พวกเราก็ได้ฟังธรรมกันนี้แล้วก็ขอให้มีดวงตาเห็นธรรมเห็นแจ้งตามความเป็นจริงว่าอะไรอะไรก็ไม่ใช่เรา ก็เตรียมตัวกลับ